เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดค่ะ ก่อนที่จะเข้ารับฟังข่าวข่าวรอบลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน ขอกำลังใจอีกสักนิดค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ขอ subscribe ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มที่ความร้อนแรงของนักกีฬาเมื่อวานกันเลยนะครับนั่นก็คือเจสันเททัมกับคริสเตียนวูดขอเริ่มที่เจสันเททัมบอสตันเซลติกส์เดินทางไปเยือน OKC Thunder ครับและในเกมเมื่อวานเจสันเททัมก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษการยิงระยะกลางการสร้างพื้นที่ในการทำแต้มต่างๆเขากดไปถึง 36 แต้มนะครับก็เลยทำให้กลายเป็นคนที่ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ของ Boston Celtics ที่มีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้มเนี่ยถึง 3 เกมติดด้วยการยิง field goal ระดับอย่างน้อย 55% นะครับทั้ง 3 เกมเลย นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน 2 คนก่อนหน้านี้ของ Celtics คือใครนั่นก็คือเควินมาเคลกับแลร์รี่เบิร์ดแน่นอนครับ 2 คนนี้คือตำนานของทีมเลยทำได้ในปี 1987 นะครับจากวันนั้นจนถึงเกมเมื่อวานครับก็มาเป็นเจสันเททัมและด้วยชัยชนะเมื่อวานของ Boston Celtics นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยชนะ 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับและในช่วง 26 เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง 22 เกมเลยครับโอ้โหตอนนี้ Celtics น่ากลัวแล้วก็มีลุ้นมากๆเลยนะครับเราไปต่อที่คริสเตียนวูดนะครับเมื่อวานฮิวสตันร็อกเก็ตส์รับการมาเยือนของวอชิงตันวิซเซอร์สวอชิงตันวิซเซอร์สเนี่ยยังคงไม่มีคาคูสมาเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับเนื่องจากตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่เข่านิดนึงครับทางทีมก็เลยให้พักไปก่อนเป็นการเฝ้าระวังไปในตัวด้วยนะครับและเมื่อวานครับต้องชื่นชมผลงานการเล่นของคริสเตียนวูดเหลือเกินเป็นค่ำคืนแห่งชีวิตเลยก็ว่าได้เขากด 3 คะแนนไปถึง 8 ลูกนะครับนี่คือการยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเลยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับ rebound ไปถึง 10 เบ็ดเสร็จเมื่อวานจัดไป 39 แต้มกับ 10 rebound พาทีมเอาชนะวอชิงตันวิซเซอร์สไปได้แบบประทับใจแฟนๆในสนามเหลือเกินและด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของตัวคริสเตียนวูดนะครับทำให้เขากลายเป็นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของฮิวสตันร็อกเก็ตส์ที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 35 แต้ม 10 rebound ด้วยการยิง 3 คะแนนลง 8 ลูกก่อนหน้านี้แน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือเจมส์ฮาร์เดนเขาทำเอาไว้ได้ถึง 5 ครั้งเลยนะครับสมัยที่อยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตส์นี่คือความร้อนแรงและก็ตำนานของเจมส์ฮาร์เดนแต่เมื่อวานครับแม้กระทั่ง draft อันดับ 2 ของทีมนะครับอย่างเจเรนกรีนเห็นคริสเตียนวูดที่เป็นเซนเตอร์นะครับยิง 3 คะแนนลงไปถึง 8 ลูกเนี่ยเจ้าตัวยังบอก oh my god
ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือ Philadelphia 76ers ที่ไม่มีเจมส์ฮาร์เดนเนื่องจากทางทีมเนี่ยให้เบรกค่ะ เพื่อเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหลัง เพราะว่าเป็นการแข่งขันแบบ 2 วันติด เช่นเดียวกันกับโจเอลเอมบีนะคะที่ทางทีมเนี่ยก็เฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่หลัง แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้ความร้อนแรงของไทริสแม็กซี่ค่ะกดไปถึง 13 แต้มจาก 28 แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วง quarter สุดท้ายทดแทนการขาดไปของ 2 สตาร์ของทีมได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะเอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้อย่างประทับใจแฟนๆในสนามแฟนๆในสนามเนี่ยต่างตะโกนนะคะแม็กซี่แม็กซี่ แต่ว่าสำหรับแฟนๆไมอามี่ฮีทก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกอยู่ค่ะ แข่งขันทั้งหมด 20 เกมหลังสุดเนี่ยค่ะแพ้ไปแค่ 5 เกมเท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากังวลเนี่ยก็คือการยิง 3 คะแนนของจิมมี่บัตเลอร์ค่ะ ยังคงมีปัญหาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ มีการพยายามยิง 3 คะแนนไปทั้งหมด 31 ครั้งค่ะลงไปแค่ 3 ลูกเท่านั้น ถือเป็น 9.7%ในจุดนี้นี่น่าเป็นห่วงจริงๆเลยค่ะ
ที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะครับนั่นคือชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ในเกมเมื่อวานช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเป็นฝ่ายตามแทบจะตลอดทั้งครึ่งเลยนะครับแต่สุดท้ายพวกเขาค่อยๆไล่บี้ครับและก็กลับมาเอาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ไปได้แบบสะใจแฟนๆในสนามเหลือเกินชัยชนะเมื่อวานถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตตอนนี้พวกเขายังคงรักษาอันดับ 9 ในพื้นที่เพลย์อินของตัวเองเอาไว้ได้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยนะครับว่าชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยถือว่ามีผลงานที่ไม่ดีเลยครับมันก็เลยทำให้อันดับของพวกเขาเนี่ยหล่นมาจนถึงอันดับ 9 เนี่ยแหละครับแต่ถ้าเกิดในฤดูกาลที่เหลืออยู่นะครับพวกเขามีผลงานเหมือนในช่วง 5 เกมที่ผ่านมาแล้วก็ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตก็ยังคงลุ้นได้สนุกแน่นอนครับสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือผลงานของไอเซโทมัสเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่ทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยเอาตัวไอเซโทมัสเข้ามาร่วมทีมนะครับทีมของพวกเขาชนะ 7 แพ้แค่ 2 ในเกมเมื่อวานลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 13 นาทีนิดๆเนี่ยนะครับแต่ทำไปได้ถึง 15 แต้มในฐานะตัวสำรองแบบนี้เนี่ยถือว่ามีค่าให้กับทีมมากๆเลยนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับทางทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตก็ประกาศแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยตกลงเซ็นสัญญากับไอเซโทมัสจนจบฤดูกาลเลยนะครับถือว่าเป็นความน่ายินดีเหลือเกินเจ้าจิ๋วนักสู้ของพวกเราเนี่ยสุดท้ายก็ได้ทีมอยู่จนจบฤดูกาลแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นการต่อสู้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นใน G League รอสัญญา 10 วันนะครับกับ LA Lakers ไปต่อกับ Dallas Mavericks ไปอยู่กับ Dallas Mavericks ปุ๊บเนี่ยก็เจอโควิดเล่นงานแทบจะไม่ได้มีโอกาสลงสนามทำการแข่งขัน กลับไปเล่นใน G League อีกก่อนที่สุดท้ายจะได้รับโอกาสจากชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตจนถึงตอนนี้ครับก็ขอให้ฤดูกาลที่เหลืออยู่ของตัวเขาเนี่ยนะครับมีฤดูกาลที่ดีกับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับในส่วนของชิคาโกบูลส์ในเกมเมื่อวานนี้นะครับที่เจอกับ Raptors เนี่ยต้องบอกเลยว่าทีมของพวกเขามีเกมที่ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแซค ลาวีนหรือว่าจะเป็นเดมาเดโรซาก็ตาม และที่สำคัญพวกเขาได้ตัวแพทริกวิลเลียมนะครับ forward ปี 2 ของพวกเขาเนี่ยกลับลงสนามทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย ทางทีมมีการปรับขยับเอาอเล็กซ์คารูโซนะครับขึ้นมาเป็นตัวจริง แล้วก็ทำให้ทีมมีผลงานที่ดี ระหว่างที่พวกเราทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยทางทีมชิคาโกบูลส์กำลังต่อสู้กับมิลวอกกี้บัคส์อยู่นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ
ค่ะ และคู่ที่ระทึกเมื่อวานอีกคู่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Minnesota Timberwolves เดินทางไปเยือน Dallas Mavericks ค่ะ เกมนั้นเริ่มช้าไปกว่ากำหนด 18 นาทีนะคะ เพราะว่าเจอพายุฝนค่ะ แล้วก็หลังคาเนี่ยมีการรั่วซึมกว่าจะจัดการปัญหาได้เลยทำให้เกมเนี่ยเริ่มช้าไป ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้แบบระทึกใจเลยนะคะ แล้วก็เป็น Dallas Mavericks ค่ะที่เฉือนเอาชนะไปได้ในช่วงท้ายเกม และเมื่อวานค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Dallas Mavericks ตั้งแต่ปี 1989 ที่มีผู้เล่นนะคะทำแต้มระดับอย่างน้อย 15 แต้มเนี่ยได้ถึง 6 คนเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเกมที่มีการกระจายการทำแต้มได้ดี ไม่ต้องให้ลูก้าเนี่ยแบกคนเดียวเลยค่ะ
เราไปต่อที่การประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 22 นะครับหรือวันที่ 14 ถึง 20 มีนาคมที่ผ่านมาครับเมื่อวานพวกเรา 2 คนขออภัยนะครับลืมแจ้งไปทั้งฝั่งตะวันตกได้แก่คาร์ลแอนโทนีทาวครับเขานำทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟชนะ 3 เกมรวดเลยนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยค่าเฉลี่ยในการเล่น 38.2 แต้ม 12 rebound ด้วยการยิง field goal ระดับ 60%เลยนะครับ นี่คือผลงานที่ร้อนแรงจริงๆครับ ตัวของเขาเนี่ยสามารถกดระดับ 60 แต้มก็ทำมาแล้วนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟในฤดูกาลนี้จึงมีฤดูกาลที่ดีเหลือเกิน เขายังคงมีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟนะครับ เพื่อนๆต้องมาติดตามชมกันต่อ การคว้ารางวัลครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ของตัวเขานะครับในฤดูกาลนี้ และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 7 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองครับ ในประวัติศาสตร์ของทีมมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับตัวของคาร์ลแอนโทนีทาวน์เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 2 อันดับ 1 ยังคงเป็นเควินการ์เน็ตนะครับที่ทำเอาไว้ได้ 15 ครั้ง เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดคาร์ลแอนโทนีทาวน์ยังคงอยู่กับทีมต่อไปยาวๆเนี่ยเขามีโอกาสที่จะแซงเควินการ์เน็ตแน่นอนครับในส่วนของฝั่งตะวันออกนะครับนั่นคือเจสันเททัมครับเขาก็พาทีมบอสตันเซลติกส์ชนะ 3 เกมรวดเช่นเดียวกันในอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยค่าเฉลี่ยในการเล่น 29.3 แต้ม 7.7 rebound แล้วก็ 5 แอสซิสต์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ร้อนแรงจริงๆครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามไม่ว่าจะระยะไหนๆก็ตามครับไม่มีใครเอาเจสันเททัมอยู่เลยเขาคือสาเหตุว่าทำไมบอสตันเซลติกจึงร้อนแรงขณะนี้ครับ 26 เกมหลังสุดอย่างที่บอกนะครับชนะถึง 22 เกม ไปไปมาๆกลายเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดแล้วนะครับในขณะนี้ของ NBA การคว้ารางวัลครั้งนี้ครับเช่นเดียวกันเป็นครั้งที่ 3 ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ และก็เป็นครั้งที่ 7 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขา ตัวของเจสันเททัมกลายเป็นคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีม Boston Celtics นะครับต่อจากแลร์รี่เบิร์ดที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้อย่างน้อย 3 ครั้งนะครับในฤดูกาลเดียว แต่ที่น่าประหลาดใจและก็ไม่น่าเชื่อเหลือเกินนะครับนั่นคือการคว้ารางวัลทั้ง 3 ครั้งของเจสันเททัมและก็คาร์ลแอนโทนีทาวน์ในฤดูกาลนี้ที่บอกเขาทั้งสองคนเนี่ยคว้าได้พร้อมๆกันทุกครั้งเลยนะครับทั้ง 3 ครั้งเลยไม่น่าเชื่อเลยครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินในอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
เราไปตามอาการบาดเจ็บของผู้เล่นกันซะหน่อยนะคะ เริ่มกันที่โดเมทัสซาโบนิสเลยค่ะ ในเกมที่เจอกับเฟนิกซ์ซันในช่วงท้าย quarter ที่ 4 ค่ะ เข่าซ้ายของเขานะคะ เจอเข่าของมิเคลบริจิตเนี่ยกระแทก ต้องออกจากการแข่งขันไป แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทำ MRI แล้วเนี่ยไม่มีการเสียหายของเส้นเอ็นค่ะ เขาต้องพักอย่างน้อย 5 เกมนะคะ ในช่วงที่ทีมเนี่ยเป็นทีมเยือนแบบนี้ค่ะ และก็ทำการประเมินอาการอีกครั้งค่ะ หลังจากที่กลับแซคราเมนโต แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือโจแฮร์ริสจอมแมนของบรูคลิน nets ค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาเข้ารับการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ข้อเท้าซ้ายกับผู้เชี่ยวชาญในเมืองกรีนเบย์ค่ะ รัฐวิสคอนซินนะคะ และทางทีมเนี่ยก็มั่นใจว่าเขาพร้อมกลับมาร่วมในช่วง training camp ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนค่ะก็ขอให้การผ่าตัดครั้งนี้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ
เราไปต่อที่การปรับเพียบเลยนะครับของทาง NBA ขอเริ่มกันที่เดรมอนกรีนกันก่อนเลยนะครับเขาโดน NBA สั่งปรับไปครับ 25,000 เหรียญหรือประมาณ 825,000 บาทนะครับในเกมที่เจอกับแซนแอนโทนิโอสเปอร์ที่ผ่านมา เขาเจอกรรมการเป่าฟาวล์เทคนิคถึง 2 ครั้งแล้วต้องออกจากเกมการแข่งขันไป ระหว่างที่เดินจะทำออกไปเนี่ยนะครับเขาก็บทสบถออกมาใส่กรรมการครับเป็นคำหยาบคายที่ไม่ควรจะใช้ เจอแบบนี้ทั้ง NBA ไม่ปล่อยเอาไว้แน่นอนครับก็เรียบร้อยตามระเบียบไป เราไปต่อที่คนต่อไปนะครับนั่นคือยูเซฟเนอร์กิชครับของ Portland Trail Blazers โดน NBA สั่งปรับไป 40,000 เหรียญนะครับหรือกว่า 1.3 ล้านบาทเนี่ยนะครับในเกมที่ Portland Trail Blazers เนี่ยแพ้ Indiana Pacers ระหว่างที่กำลังเดินออกไปเนี่ยนะครับเขาเดินไปเผชิญหน้ากับแฟนข้างสนามครับแล้วอยู่ดีๆก็หยิบโทรศัพท์ของแฟนคนดังกล่าวครับโยนเขวี้ยงออกไป ทันใดนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่สนามนะครับมาเบรกไป ตามรายงานเนี่ยไม่บอกนะครับว่าเพราะเหตุใดครับตัวของยูเซิร์ฟเนอร์กิชถึงทำแบบนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับการกระทำแบบนี้ และปิดท้ายกับจูเลียสแรนดัลของนิวยอร์กนิกส์ครับโดนไปอีก 40,000 เหรียญหรือกว่า 1.3 ล้านบาทเช่นเดียวกัน ในเกมที่แพ้ยูทาห์แจ๊สไปนะครับก่อนหน้านี้ เขามีการผลักใส่รูดี้โกแบร์นิดนึงนะครับมีการสบถใส่กรรมการครับทาง NBA เนี่ยเห็นว่าตัวของจูเลียสแรนดัลในฤดูกาลนี้เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีซ้ำแล้วซ้ำซากนะครับก็เลยปรับค่อนข้างหนักครับเบ็ดเสร็จแล้วจนถึงฤดูกาลตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของจูเลียสแรนดัลเนี่ยโดนปรับไปแล้วกว่า 130,000 เหรียญนะครับหรือว่ากว่า
โอ้โห
4 ล้านบาทเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับตัวของเขาควรจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้นะครับเงินปรับเหล่านี้เนี่ยนะครับทาง NBA เนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในกิจการของ NBA เนี่ยนะครับไปช่วยสังคมไปช่วยงานการกุศลต่างๆถือว่าเป็นการทำบุญทางอ้อมเนี่ยนะครับสำหรับการปรับเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ปิดท้ายกันที่ความเซ็งของแฟนๆค่ะพรุ่งนี้นะคะ ja morant เนี่ยไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ค่ะในเกมที่เจอกับบรุกลิน nets นะคะเนื่องจากเขามีอาการเจ็บๆบริเวณเข่าค่ะทางทีมเนี่ยก็เลยให้พักไปก่อนแม่อดดูจาสู้กับไครีเลยนะคะเนี่ยในฤดูกาลนี้ช่วงที่ไม่มี
จริงครับเสียดายมาก
ja morant ค่ะพวกเขาชนะ 14 เกมแพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นมาดีเกินคาดมากๆนะคะสำหรับเมมฟิสกริซลี่เรามารอดูกันค่ะว่าบรุกลิน
สุดยอด
nets ในพรุ่งนี้เนี่ยจะไหวไหมห้ามพลาดเด็ดขาด 6:30 ค่ะและนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะไม่อยากพลาดข่าวสาร NBA ค่ะอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะ NBA คือจี้ได้ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ